สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Fix Ink Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการทำงาน Sublimation นะครับสำหรับโมของแก้วหมวกจานนะฮะทุกขั้นตอนเลยนะครับ ตั้งแต่การทำไฟล์แล้วก็การเปลี่ยนของโมนั่นเองนะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมพร้อมเนี่ยสำคัญเลยก็คือไม้บรรทัดนะฮะเอาไว้วัดไซส์ขนาดของวัสดุเรานะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเทปกันความร้อนนั่นเองนะครับ คลิปนี้ก็ค่อนข้างที่จะยาวนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนหลายวิธีนะครับในการทำโมพวกนี้นะฮะก็ขอให้เพื่อนๆนะดูจนจบแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูขั้นตอนวิธีการทำกันเลยนะครับ อันแรกก็จะเป็นโมของแก้วนะครับ วิธีที่ผมวัดไซส์เนี่ยผมจะใช้กระดาษ เอ สี่ นะฮะมาห่อของแก้วก่อนนะครับ แบบนี้ อ่า อันนี้ก็คือประมาณของหน้ากว้างนะครับของแก้วนะฮะ ก็จะ ได้หน้าไซส์ เอ สี่ เลยนะครับ ก็คือ ยี่สิบเอ็ด อ่า ประมาณ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ส่วนความสูงนะฮะวัดจากแก้วได้เลย เพราะว่าแก้วมันโค้งนะครับ ผมจึงใช้กระดาษวัดนะครับ ความสูงก็จะประมาณ เก้าจุดสี่ นะครับ หรือถ้าเพื่อนๆจะเอาเลยมาก็ได้นะครับ เวลาที่ใครที่อยากแบบรีดให้มันเต็มแก้วเลยให้มันล้นแก้วนะครับ ก็เอาสักสิบนะครับ เนี่ยเลยทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเอาแบบเลยนะฮะ ก็คือ รีดเต็มแก้วเลยนะครับ สูงสิบเซนนะครับ อย่างนี้เราจดไว้ก่อน ยี่สิบเอ็ด คูณ สิบ นะครับ ซี เอ็ม อ่า นะครับ ต่อมาในการทำงานซับตัวนี้ก็มากันที่โปรแกรม Photoshop นะครับ โปรแกรมที่ผมจะใช้คือโปรแกรม Photoshop นะครับ ถ้าใครถนัด Illustrator ก็ลองใช้ในโปรแกรมของ Illustrator ดูนะฮะ มาที่โปรแกรมหน้า Photoshop นะครับ ก็ไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็กด New นะครับ ต่อมาขนาดแก้วนะฮะที่เราวัดเมื่อกี้นะ หน้ากว้างก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เราเปลี่ยนตรงนี้เป็นเซนติเมตรนะฮะ หน่วย ใส่ไป ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ผมวัดเนี่ยก็คือให้มันเกินแก้วนะ ก็ความสูงเนี่ยใส่ไปสัก สิบ หรือ สิบเอ็ด ก็ได้ อ่ะ อันนี้ผมใส่ไปไว้ สิบเอ็ด นะฮะ ต่อมาก็กดโอเคได้เลยนะฮะ แต่ถ้าของใครไม่ได้เป็นแบบหน้าตาแบบนี้นะ ในเวอร์ชั่นของ Photoshop นะครับ แต่ว่าก็จะคล้ายๆกันจะมีโหมดเปลี่ยนเป็นเซนติเมตรเหมือนกันเวลาที่เรากดไฟล์แล้วก็ new มานะครับ เราก็แค่เปลี่ยนเป็นเซนติเมตรแล้วก็มาใส่กว้างคูณสูงเท่าไหร่ที่เราวัดไซส์ขนาดของแก้วมานั่นเองนะครับ เสร็จแล้วกดโอเคนะครับ พอเรากดโอเคเสร็จแล้วต่อมาเราก็กดรูป ที่เป็น รูปแม่กุญแจตรงนี้ออกนะครับ จากนั้นเราก็นำรูปเข้ามานะฮะ รูปที่ผมจะนำเข้ามาก็จะเป็นรูปนี้นะฮะ อ่าเสร็จแล้วเราก็ คืออ่าเรากดค้างที่รูปนะครับ อย่าเพิ่งปล่อยนะฮะแล้วก็มาที่ตัว งานของเราที่เราเปิดหน้าหน้าใหม่มานะครับ แล้วก็มาวางที่พื้นที่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จัดวางได้เลยนะครับ การปรับขนาดนะฮะกด Ctrl แล้วก็กดตัว T ค้างไว้นะครับ กด Alternate ค้างไว้แล้วก็กดลูกกลิ้งนะครับเพื่อซูมดูขนาดของงานเรานะฮะกดซูมตรงลูกกลิ้งดู นะครับเสร็จแล้วต่อมาเรากด Shift ค้างไว้นะครับ แล้วก็ เลือกที่มุมนะครับ ปรับขนาดได้เลยนะ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วกด Enter นะฮะ พอเราปรับขนาดอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มาสั่งพิมพ์ได้เลยนะครับ ไปที่ไฟล์นะครับ อ่าแล้วก็มาที่ Print นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราเลือกเครื่องปริ้นของเรานะฮะถ้าใครเป็น แอล สามหนึ่งหนึ่งศูนย์ นะให้เลือกเป็น แอล สามหนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ ถ้าใครเป็น แอล หนึ่งพันสามร้อย ก็เลือกเป็น แอล หนึ่งพันสามร้อย นะครับ ก็จะมีอยู่สองตัวนะฮะในงาน Sublimation อ่าอย่างของผมเป็น แอล หนึ่งพันสามร้อย นะครับ ก็เลือกเป็น แอล หนึ่งพันสามร้อย นะฮะมาที่ Printing Setting นะครับ ต่อมาเขาก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ เราก็ดูว่ากระดาษที่เราใส่ไปเนี่ยเป็นขนาดอะไรนะฮะผมจะใส่เป็นขนาด เอ สี่ นะเพื่อนๆ เราก็เลือกเป็นขนาด เอ สี่ นะครับ ตรงนี้เขาจะติ๊กว่าแนวนอนหรือแนวตั้งนะครับ เราก็ติ๊กเป็นแนวตั้งนะ เพราะเราใส่แนวตั้งไปนะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ อ่า plain paper นะครับกับอ่า glossy นะครับ จะใช้เป็น glossy ก็ได้หรือว่า plain paper ก็ได้นะครับ แล้วก็ เลือกสูงตรงนี้นะครับ เป็นความละเอียดสูงนะฮะ quality ความละเอียดสูงนะฮะแต่ถ้าเครื่องของใครเนี่ยหัวพิมพ์ออกไม่ยังออกไม่ครบนะครับ หรือว่าออกน้อยอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้เลือกเป็นตรงนี้ครับอ่า Premium Glossy นะครับ แต่ถ้าเครื่องใหม่ๆเนี่ยเลือกแค่ plain paper ก็พอนะครับ ในหัวพิมพ์ใหม่ๆนะ แต่ว่า หัวพิมพ์เนี่ยถ้าใช้งานไปนานๆก็เลือกเป็นตรงนี้ครับอ่า Premium Glossy นะครับ ต้องบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะซื้อเครื่องที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ หัวพิมพ์มีอายุการใช้งานนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะใช้หรือไม่ใช้เนี่ย หัวพิมพ์ของเครื่องปริ้นเนี่ยมีอายุการใช้งานหมดนะครับ แต่ถ้าของใครเป็นภาษาไทยตรงนี้จะเป็นกระดาษธรรมดานะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นคุณภาพสูงอ่า ต่อมามาที่หน้านี้นะครับในโหมด Option ตรงนี้ หน้านี้เนี่ยให้ติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับเวลาเราเวลาที่เราทำงาน Sublimation ต้องติ๊ก Mirror Image นะครับ ถ้าแต่ถ้าเป็นภาษาไทยจะเขียนว่ากลับซ้ายขวาของรูปภาพนั่นเองนะครับ ต่อมามาที่ตรงนี้ฮะ Custom อ่าเลือก Add ตรงนี้ครับ แล้วก็ติ๊กที่ Color ตรงนี้นะครับ มาที่ Color Mode เลือกเป็น Adobe หนึ่งจุดแปด นะครับ แล้วก็ตรงนี้เลือกเป็น หนึ่งจุดแปด นั่นเองนะฮะที่เหลือเราก็ไม่ต้องไปปรับนะ ถ้าไม่ใช่รูปคนนะครับ ถ้าไม่ใช่รูปคนหรือรูปอ่าเป็นสัตว์หรือเป็นอ่าเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ เป็นรูปคนเป็นรูปบุคคลอย่างเงี้ย เราปรับแค่นี้พอนะครับ แล้วก็กดโอเคได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเรากดโอเคได้เลย จากนั้นเขาก็จะปรับกระดาษให้นะครับ ที่เราเลือกเป็น เอ สี่ นะแล้วก็ขยับขึ้นมาข้างบนนิดนึงนะครับ ทีนี้เห็นไหมมันจะมีซ้ายขวา มันเกินซ้ายขวานะครับ เพื่อนๆมาที่มุมตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็ย่นมันไปนิดนึงนะครับ ปรับให้มันพอดีของหน้า เอ สี่ ที่เราทำไว้ อ่า เสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็พิมพ์ได้เลยนะครับ กดสั่งปริ้นได้เลย ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็จะมาเปลี่ยนโมก่อนนะครับ ในโมของเครื่องรีดต่างๆ อันนี้จะเป็นโมเดิมก็คือไว้สำหรับรีดเสื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นโมอื่นนะ ที่จะเป็นโมแก้วหมวกจานนั่นเองนะครับ ก็จะมีน็อตอยู่สองตัวนะครับ มีน็อตด้านนี้กับด้านนี้นะครับ เราก็ไขน็อตด้านนี้คลายน็อตสองตัวนี้ออกก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ยกตัวนี้ออกนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราถอดสายแจ็คตรงนี้นะครับ อ่าพอถอดออกเสร็จแล้วนะฮะ ก็จะมีน็อตอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าจะมีน็อตอยู่ตรงนี้สองตัวนะครับ ให้เรานำไขควงนะมาไขนะครับ เพื่อคลายตัวน็อตออกนะครับ เมื่อเราคลายน็อตเสร็จแล้วนะครับ เราก็ยกออกแบบนี้นะครับ ต่อมาเราก็เอียงตัวโมนี้มานิดนึง
ครับ
โมแรกที่จะใส่ก็จะเป็นโมแก้วนะครับ แบบนี้นะฮะ ก็จะวางไว้แบบนี้นะ หรือใครจะถอดตรงนี้ออกก็ได้
มันร้อนขนาดร้อยห้าสิบกี่วิอะครับ
เนี่ยถอดตรงนี้ออกแล้วก็เสียบตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมจะใส่วางไว้ตรงนี้
แล้ว
เสร็จแล้วเราก็ใส่
ปกติเราเราก็ยังไม่เคยเจอที่ว่ารีดแล้วแตก
สายแจ็คของตัวนี้นะครับ อ่าพอใส่สายแจ็คเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโมแก้ว โมแก้วรุ่นใหม่นะ ที่เป็น ห้า in หนึ่ง จะมีอยู่สองอันนะครับ
ถ้า ถ้าอบนานไปก็มีสิทธิ์ว่ามันจะ
มีโมแก้ว
มันจะยืดหยุ่นน้อย
ตัวเล็กแบบนี้นะครับ กับตัวแก้วมักแบบนี้นะฮะ ถ้าแบบนี้ก็จะเป็นสำหรับทรงกระบอกแบบนี้นะครับ
ถ้าถ้าเป็นที่อื่นมันจะเป็นขวด
อ่าเอาไว้รีดแบบนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นขวดที่ขวดน้ำที่ทรงกระบอกมันจะเข้าตรงนี้ไม่ได้นะครับ เนี่ยเวลารีดตรงนี้มันจะเหลือนะฮะ
มันน่าจะมีอยู่สองขวดที่ไม่อบ
เดี๋ยวนี้ผมจะลองเทสเป็นในส่วนของแก้วมักก่อนนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับ วิธีเปลี่ยนเราก็เนี่ยครับถอดตรงนี้ออกนะฮะเขามีน็อตเกี่ยวให้ เราก็ใส่ ตรงนี้ เกี่ยวเข้าไปตรงบริเวณนี้ได้เลยนะครับ ตามน็อต เนี่ยที่มีวางไว้ให้นะครับ อ่าเสร็จแล้วต่อมาทีนี้เราก็ต้องเทสความแน่นของแก้วก่อนเวลาที่เรารีดนะครับ เราใส่แก้วไปนะครับ แล้วก็ลองกดดู อ่าให้มันแน่น เลยนะครับ รอบๆเนี่ยดูว่า ไม่ให้มีช่องโหว่นะครับ เวลาปรับเราสามารถปรับตรงนี้ได้นะครับ หมุนทวนเข็มนะ หมุนออกก็คือคลายไม่ให้มันแน่นนะหมุนตามเข็มก็คือบีบตัวแก้วเนี่ยตัวโมเนี่ยให้มันแน่นกลับไปกับแก้วนะครับ งานซับก็จะแน่นๆหน่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแก้วหมวกจานหรืองานรีดผ้ารีดเสื้อนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้เนี่ย พอเราทดสอบเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เราก็ พร้อมที่จะปริ้นตัวงานแล้วก็นำมารีดแล้วนะครับ ต่อมาเรามาเปิดเครื่องครับ ตั้งความร้อนกดเซตก่อนนะครับ ตัวแก้วความร้อนจะอยู่ที่ สองร้อย นะครับ วินาทีผมจะใช้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ก็จะมี หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะฮะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆลองทดสอบใช้ดูนะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมลอง test ก็ใช้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เสร็จแล้วกดเซตอีกทีนึงนะครับ อ่าพอเรา test เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็รอความร้อนมันถึง สองร้อย แล้วเราก็นำแก้วนะฮะมาใส่โมรีดได้เลยนะครับ อ่าต่อมาเป็นจานนะครับ จานก็จะมีหลายแบบนะครับ ในงาน Sublimation นะครับ บางอันก็จะรีดได้เต็มเลย บางอันก็จะได้เฉพาะตรงกลางนะครับ แต่นี้ผมจะเผื่อไว้ประมาณตรงกลางนะฮะ จะไม่รีดเต็มเลยนะครับ ก็วัดแค่สูงก็พอนะครับ อ่าวัดด้านเดียวพอ ก็ประมาณ แปด เซนนะครับแปดคูณแปดนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ สูงกับกว้างแบบนี้นะครับ อ่า จาน แปดคูณแปด ต่อมานะครับก็จะเป็นขนาดของจานนั่นเองนะครับ เราก็ไปที่ไฟล์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดที่ new นะครับเลือกเป็นเซนติเมตรหน่วยนะครับ จากนั้นเราก็ดูว่าเราเขียนเราวัดไว้กว้างคูณสูงในเท่าไหร่นะครับ ผมวัดไว้แปดเซนนะครับ ก็คือแปดคูณแปดนั่นเอง เราก็ใส่ไปแปดนะครับ ความสูงแปดอ่าแล้วกดโอเค อ่าแล้วก็กดรูปกุญแจตรงนี้ออกนะครับอ่าทีนี้เราก็ได้ artboard เราเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็ไปนำรูปมานะครับ ตัวนี้ผมจะทำเป็นวงกลมนะครับ อ่าผมจะใช้เป็นรูปนี้นะครับ เหมือนเดิมนะคลิกที่รูปค้างไว้นะครับ อย่าเพิ่งปล่อยนะฮะแล้วเราก็ลากมาที่งานของเรา เสร็จแล้วเราก็วางไว้ได้เลยนะครับอ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เหมือนเดิมขยับรูปกด Control แล้วก็ตัว T นะครับ มาที่มุมกด Shift นะครับ แต่ถ้าใครเป็น Photoshop รุ่นใหม่ๆนะอย่างเช่นรุ่นตั้งแต่ ยี่สิบ ขึ้นไปเนี่ย เวลาเราขยายนะเราไม่ต้องกด Shift นะครับ อันนั้นก็จะล็อกสเกลให้ แต่ของผมเนี่ยเป็นเวอร์ชันสิบห้า นะครับ เป็นเวอร์ชันตัวเก่านะครับ เวลาที่เราจะขยายแบบนี้เห็นไหม มันจะยืดนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องกด Shift นะฮะ สเกลก็จะไม่เพี้ยนนั่นเองนะครับ อ่าแล้วก็ขยายให้เต็มนะครับ ตัวนี้ผมจะทำเป็นวงกลม อ่าทำแบบทำยังไงอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ เรามาที่เครื่องมือที่มีรูปปะนะครับ ด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ คลิก แล้วก็คลิกขวานะครับ เลือกวงกลมนะครับ กด Shift ค้างไว้นะครับ แล้วก็ลากวงกลมอย่าเกินกรอบสี่เหลี่ยมที่เราทำนะฮะ อ่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใช้ลูกศรนะ ขยับขยับมาให้มันอยู่ตรงกลางนิดนึงอ่าพอเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาที่ด้านบนนะฮะ จะเขียนว่า select นะครับ แล้วมาเลือกที่ invert อ่าจากนั้นกดปุ่ม delete ครับ อ่ามาที่ layer ตรงนี้นะครับ เราปิดไปเลย อ่าเสร็จแล้วเราก็จะได้รูปเสร็จแล้วนะฮะไอ้คลิกให้เส้นปะออกก็คลิกที่ว่างๆนะครับ คลิกทิ้งไว้แล้วก็มาที่ลูกศรนะครับ ทุกครั้งที่จะจบงานเราเนี่ย เราต้องมาคลิกที่ลูกศรทุกครั้งนะครับ จากนั้นเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปที่ไฟล์แล้วก็นำไปปริ้นได้เลยนะครับ เลือกปริ้นนะครับอ่าเลือกปริ้นแล้วก็จับวางนิดนึงนะครับ มาที่ Print Setting อ่าเสร็จแล้วเลือกเป็น Plain Paper กระดาษธรรมดานะครับ แล้วก็เลือกเป็น High ก็คือสูงนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะฮะกลับซ้ายขวาเหมือนเดิมอ่าติ๊ก Mirror Image นะฮะกลับซ้ายขวาของภาพเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาเพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงนะครับอ่า Custom นะฮะแล้วก็มาตรงนี้นะครับ ในส่วนของตรงนี้เนี่ย Adobe อาร์ จี บี หนึ่งจุดแปด นะครับ แล้วก็เลือกแถบสีตรงนี้อ่าทีนี้รูปคนนะครับ หรือรูปสัตว์เลี้ยงต่างๆเนี่ยรูปบุคคลก็จะอาจจะมีปรับเพิ่มนิดนึงนะครับอ่าอันนี้รูปบุคคลหรือรูปสัตว์เลี้ยงนะครับ ผมผมจะปรับไว้ประมาณนี้นะครับ ในกรณีที่เราไปรีดลงบนแก้วนะครับ หรือพวกจานกระเบื้องประมาณนี้นะครับ เพราะว่าไม่งั้นรูปบุคคลเนี่ยก็จะมืดนิดนึงนะครับ ให้เรามาดูตรงนี้ฮะ จะเขียนว่า Magenta นะครับ ในส่วนของสีแดงหรือสี Magenta ตรงนี้นะครับ เวลารูปที่เราพิมพ์รูปคนออกมา รูปก็จะแดงๆนิดนึงนะครับ เราก็ลดแดงออกมานะครับ ลด
ตรงในส่วนของ contrast นะครับ ก็คือความเข้มนะครับ เพิ่มสว่างนิดนึงนะครับ ส่วน สีเหลืองนะครับ ผมก็ลดมานิดนึงนะครับ ถ้าเราลดแดงเยอะเกินไปนะครับ รูปก็จะออกเหลืองๆนะครับ เราก็ลดเหลืองมาอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็เพิ่มความสว่างไปเป็นสิบนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ เพื่อนๆลองปริ้นออกมาดูก่อนนะครับ ให้ดูตรงกระดาษก่อนว่าผิวของบุคคลเนี่ยมันเหลืองไหมไหมมันแดงไหมมันมืดไหม แต่ถ้าปริ้นมาแล้วออกอมฟ้านิดนึงนะครับ หรือออกสว่างนิดนึงก็เวลาที่ไปรีดเนี่ยก็โอเคแล้ว ถือว่าใช้ได้แล้วครับ เสร็จแล้วเรากดโอเคได้เลยนะครับ จากนั้นกดโอเคฮะ แล้วก็สั่งปริ้นได้เลยนะครับ
โมต่อมานะครับที่จะเปลี่ยนก็จะเป็นโมของจานนะครับ ก็จะเป็นทรงกลมแบบนี้นะครับ ขนาดประมาณ สิบสามคูณสิบสาม เซนนะฮะ อันดับแรกเราก็ถอดเหมือนเดิมครับ ถอดแจ็คของตัวนี้ออกมานะครับ พอถอดออกมาเสร็จแล้วนะครับ ในส่วนบริเวณของตัวกดจะมีตัวน็อตไว้ให้เกี่ยวนะครับ อยู่สองตัวเหมือนตอนที่เราถอดฐาน ตัวรีดออกไปนะครับ เราก็หันในส่วนของด้านนี้นะครับ เข้าหาตัวแจ็คตรงนี้ เสร็จแล้วก็ เอาน็อตเกี่ยวแบบนี้นะครับ แล้วก็ไขน็อตให้แน่นนะฮะ เสร็จแล้วก็เสียบแจ็คตรงนี้นะครับ เข้าตรงนี้ได้เลย ต่อมาเราก็เอาจานที่เป็นงาน Sublimation นะครับ เอามา วางทาบดูก่อนนะครับ ลองกดความแน่นดูนะฮะ แล้วก็ปรับให้มันแน่นนิดนึง แต่อย่าให้มันแน่นมากนะครับ ไม่งั้นจานมันจะแตกนะ อพอปรับความแน่นได้แล้วเสร็จแล้วต่อมาเราก็มาตั้งความร้อนและวินาทีกัน ต่อมาก็จะเป็นหมวกนะครับ หมวกก็วัดตามความกว้างและสูงได้เลยนะครับ ก็เอาประมาณตรงกลางๆแบบนี้นะครับ ประมาณสักเอากลางๆตรงนี้ดีกว่า สิบสอง นะครับ ผมจะวัดไซส์ไว้ สิบสอง กว้าง สิบสอง นะฮะ ส่วนความสูง อ่า ความสูงเอาประมาณสักห้านะครับ อ่า หมวก สิบสอง คูณ ห้า นะครับ อ่า
ต่อมาก็จะเป็นรูปของหมวกนั่นเองนะครับ เราก็ไปที่ไฟล์เหมือนเดิมฮะ กด new นะครับ อ่าทีนี้เราก็มาดู ขนาดของหมวกนะครับ หมวกก็วัดได้ความกว้าง สิบสอง เซนนะครับ สูง ห้า เซนนะ กดโอเคได้เลยนะครับ เหมือนเดิมเลยครับ เราก็ไปเอารูปมานะครับ คลิกที่รูปค้างไว้นะครับ แล้วก็ลากมาที่หน้ากระดาษเรา แล้วก็วาง อ่า เห็นไหม แต่ก็ตัวนี้ไซส์งาน ตัวนี้ไซส์งานก็จะใหญ่นิดนึงนะครับ เราก็กด Ctrl T นะครับ เหมือนเดิม แล้วเราก็ ย่อนะฮะ กดชิปค้างไว้ด้วยนะครับ แล้วเราก็ย่อ อ่า กดชิปค้างไว้แล้วเราก็ย่อแบบนี้นะครับ กด Enter นะฮะ อ่า เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเป็นขนาดรูปของหมวกเรานะครับ กดปิดตาตรงนี้ก็ได้นะครับ จะปิดหรือจะเปิดก็ได้นะครับ อ่า แล้วก็มาที่ลูกศรนะฮะ ไปที่ไฟล์นะครับ กด Print ได้เลยนะครับ อ่า ทีนี้ก็ขยับรูปมาบนบนหัวกระดาษนิดนึงนะครับ จะได้ไม่เปลือง เสร็จแล้วมาที่ Print ครับ อ่า ก็เลือกประมาณนี้นะครับ อ่า จากนั้นเราก็มาที่โหมด อ่า เหมือนเดิม Mirror นะครับ กดอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ Mirror นะฮะ แล้วก็มา ตรงนี้ Custom อ่า แอดเข้าไปนะครับ ทีนี้อย่างที่บอกถ้าเราปริ้นรูปธรรมดานะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องปรับ อ่า เราปรับให้มันเป็นศูนย์เหมือนเดิมหมดเลยนะครับ โอเคได้เลยนะครับ จากนั้นเรากดโอเคนะฮะ เสร็จแล้วเราก็สั่งปริ้นได้เลยนะครับ
อ่าโมต่อมาก็จะเป็นโมหมวกนะครับ โมหมวกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีอยู่สองชิ้นนะฮะ มีใส่ฐานด้านหนึ่งแล้วแล้วใส่ด้านบนตัวรีดด้านหนึ่ง อันดับแรกเราก็ถอดสายแจ็ค นะฮะ อันเดิมออกก่อน แล้วก็ไขน็อตสองตัวนี้นะครับ เอาโมจานออกก่อน
อ่าพอเอาโมจานออกเสร็จเรียบร้อย ต่อมาเราก็เอาฐานตัวนี้นะครับออกไปเลยนะครับ ตัวปลดล็อกจะอยู่ด้านล่างนะครับอ่าตัวปลดล็อกจะเป็นแบบนี้นะครับ เราดึงตัวปลดล็อกออกก่อน นะครับ เขาจะมีเขี้ยวตรงนี้ด้วยนะฮะเราดึงเสร็จปุ๊บแล้วเราก็หมุนมาทางขวาหรือทางซ้ายก็ได้ให้มันคาไว้แบบนี้ นะครับ ต่อมาเราก็ยกฐานตัวนี้ออก อ่าพอเรายกฐานตัวนี้ออกเราก็สามารถใส่ฐานของหมวกได้นะครับ ใส่ไปเลย อ่าเสร็จแล้ว ต่อมาโมหมวกนะครับ แต่โมหมวกตัวนี้จะเป็นน็อตเกลียวแบบนี้นะครับ ก็คือเราเสียบขึ้นข้างบนแล้วเราก็หมุนตัวนี้ให้มันแน่นนะครับ แต่ถ้าของเพื่อนๆบางคนนะครับ เป็นแบบนี้เราก็สามารถเกี่ยวแล้วก็เอาไขควงนะไขได้เลยนะครับ เกี่ยวเข้าตรงนี้แล้วก็เอาไขควงเนี่ยไขตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเกลียวแบบนี้นะครับ เราก็เอาขึ้นด้านบน หันด้านแจ็คไปตรง หม้อจ่ายไฟนะครับ ต่อมาโมหมวกเราก็พอเราประกอบโมเสร็จแล้วนะครับ เราก็ เสียบแจ็คก่อน อพอเสียบแจ็คเสร็จแล้วนะครับ เราก็นำหมวกมาทาบดูก่อนนะครับ แล้วก็ลองปรับความแน่นดู แบบนี้นะครับ เราก็หมุนตามเข็มนะครับให้มันแน่น อ่า นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ พอเสร็จแล้วเราทาบเสร็จแล้วนะฮะเราก็เปิดตัวเครื่องนะฮะแล้วก็เซตค่าความร้อนนะครับตัวหมวก จะใช้ความร้อนที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับแล้วก็วินาทีใช้หกสิบวินะฮะ อ่าเสร็จแล้วก็รอความร้อนมันขึ้นหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับแล้วเราก็จะมารีดหมวกกัน